วันนี้ที่สสวมาจัดงานนะครับภายใต้ของโครงการสิทธิประโยชน์นะครับที่สสวเราดำเนินการอยู่เนี่ยจริงๆโครงการเนี่ยเราทำมาอยู่ประมาณ2ปีแล้วล่ะครับปีนี้น่าจะขึ้นเป็นปีที่3ซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็เริ่มมานะครับแต่ก็ พูดง่ายๆก็คือยังมีพันธมิตรยังไม่เยอะเพราะเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องใหม่นะครับสำหรับหน่วยงานรัฐที่จะไปเชื่อมโยงกับภาคเอกชนและก็ภาครัฐด้วยกัน แต่แน่นอนครับบทบาทของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวเราเองนั้น เราได้รับนโยบายจากคณะกรรมการบอร์ดส่งเสริมเราท่านนายกรัฐมนตรีพยายามให้ขับเคลื่อนโดยการเชื่อมโยงกับพันธมิตรต่างๆที่เรามีอยู่นะครับเอาสิ่งต่างๆของ พันธมิตรเรานะครับที่เขามีประโยชน์ต่างๆที่ช่วย SME มีอะไรบ้างนั้นเอามาช่วยผู้ประกอบการ SME เพราะเชื่อเหลือเกินครับว่ายังมีสิ่งต่างๆมากมายนะครับที่เป็นสิทธิประโยชน์ให้กับ SME และผู้ประกอบการยังขาดโอกาสการเข้าถึง โดยเฉพาะผู้ประกอบการขนาดเล็กนะครับหรือเป็นกลุ่มไมโครหรือกลุ่ม small นั่นเองนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับทางสสวเองจำเป็นจะต้องดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของสิทธิประโยชน์ร่วมกับเครือข่ายต่างๆที่เรามีอยู่นะครับจะเห็นได้ว่าอย่างงานวันนี้ เราก็จัดงานค่อนข้างใหญ่นะครับงานที่เป็นรองลงมาจากงานไทย SME GP Day ซึ่งจัดขึ้นที่เมื่อวานนี้ที่ท่านรองนายกสุพัฒนพงษ์มาเปิดนะครับ วันนี้จะเห็นว่าเราก็พยายามเชิญพันธมิตรของเรามาที่เข้าร่วมโครงการสิทธิประโยชน์ก็จะมีทั้งสถาบันการเงินนะครับที่จะให้เรื่องของแหล่งเงินทุนต่างๆ ให้ครบนะครับว่าเขาก็จะคิดโปรแกรมต่างๆเช่นออมสินมีบทบาทเรื่องอะไรบ้างมีสินเชื่ออะไรนะครับแบงก์ UOB นะครับแบงก์ Exim Bank แบงก์ Exim Bank ด้วยนะครับนอกจากนั้นเราก็จะมีเรื่องของทางด้านการตลาดซึ่งแน่นอนครับเรื่องการตลาดเป็นหัวใจที่สำคัญที่จะช่วยผู้ประกอบการให้มีโอกาสทางด้านเพิ่มรายได้ เราก็ได้คุยกับทาง Shopee Lazada นะครับหรือ Favori นะครับซึ่งก็เป็นเครือข่ายแพลตฟอร์มใหม่ๆของเรานะครับแม้กระทั่งของ Shopee เองก็พยายามที่จะสร้างแพลตฟอร์มหรือสร้างรายละเอียดของแพลตฟอร์มต่างๆเพื่อให้ช่วยผู้ประกอบการ SME ภายใต้ที่ร่วมกับสิทธิประโยชน์กับสสว เช่นเรื่องของการทำ microsite ต่างๆซึ่งได้เริ่มขึ้นกับสสวเนี่ยแหละครับ ว่าจะทำยังไงเป็นให้เกิด microsite สำหรับกลุ่มผู้ประกอบการ SME เล็กๆให้คนได้เห็นหน้าต่างตรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะเห็นหน้าต่างนี้มากขึ้นเพราะไม่งั้นถ้าเกิดเราพูดถึงช่องทางออนไลน์เนี่ยคนเข้าไปก็มีเยอะแยะมากมายว่าจะค้นหาทำยังไง microsite ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราเริ่มกับ Shopee ที่จะช่วยผู้ประกอบการทางด้านออนไลน์ ส่วนทางด้านออฟไลน์นั้นนะครับแน่นอนครับเราก็จะมีเรื่องสิทธิประโยชน์ที่เราเชื่อมกับทางด้าน Bank of China อันนี้เป็นรูปธรรมที่เราเชื่อมกับ Bank of China มาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วล่ะครับ ตอนนั้นเราเตรียมไว้ที่จะไปโรดโชว์นะครับทำ matching มณฑลทุกมณฑลนะครับโดยผ่านการ ร่วมมือกับ Bank of China แต่บังเอิญมาติดโควิดสักก่อนไม่งั้นนะครับตอนนั้นเราก็จะได้พาผู้ประกอบการไปตอนนี้เดี๋ยวรอคลี่คลายนะครับทาง Bank of China ก็คุยกับเราไว้แล้วแล้วเดี๋ยวจะพาผู้ประกอบการไปทำ Business Matching ทั้งออนไลน์และออฟไลน์แต่ที่ผ่านมาก็ได้มีการทำออนไลน์นะครับกับ Bank of China ก็อยู่ในสิ่งที่ อย่างน้อยผู้ประกอบการได้รู้ถึงการปรับตัวว่าการเข้าสู่ตลาดจีนนั้นไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะจีนก็พัฒนาไปถึงไหนแล้วมาตรฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่จะต้องมีซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งนอกจากนั้นแล้วเราก็พยายามให้ผู้ประกอบการยกระดับตัวเองโดยการให้มีมาตรฐานโดยเฉพาะมาตรฐานในการออกสู่ต่างประเทศนะครับที่ผู้ประกอบการจะต้องมีมาตรฐานแล้วก็ยกระดับตัวเองให้พร้อมซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของสสวเนี่ยเราก็เชื่อมโยงกันหมดนะครับในโครงการที่สสวมีด้วยไม่ใช่เชื่อมโยงกับพันธมิตรข้างนอกอย่างเดียว อันนั้นก็คือเป็นองคาพยพในเรื่องสิ่งของเครือข่ายทั้งหมดที่สสวเรามาเปิดงานสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการ SME ในวันนี้นะครับปีนี้ก็อย่างที่ของเฟเวอรี่นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย แล้วก็เป็นเฟเวอรี่แล้วก็ของเมื่อกี้ของอันหนึ่งคือดีผมจำไม่ได้ละที่ท่านเป็นคนเป็นแขกนะฮะเมื่อกี้ท่านพูดอยู่บนเวทีแล้วก็จะเห็นนะครับว่าในเรื่องของการโอนเงินวันนี้ ได้สิทธิพิเศษโอนเงิน6ครั้งซึ่งผมเข้าใจว่าในเรื่องของการโอนเงินเนี่ยมันต้องเสียค่าธรรมเนียมไม่น้อยแต่ละครั้งซึ่งตรงนี้นะครับเป็นโอกาสดีสำหรับผู้ประกอบการเลยมาใช้สิทธิประโยชน์ตรงนี้แล้วออมสินเองก็ได้คิดในเรื่องของสินเชื่อใหม่ๆขึ้นมาด้วยแต่โดยเฉพาะสินเชื่อของทางด้านBCG หรือสินเชื่ออะไรที่สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่มาร่วมกับสสววันนี้ปีแรกๆต้องเรียนนะครับปีแรกๆเรามีพันธมิตรมาก็ถือว่าเยอะนะครับเพราะเราทำปีแรกประมาณสัก10 กว่าราย10 กว่าผู้ประกอบการที่เข้ามาร่วมแต่ยังไม่ค่อย active เท่าไหร่ก็มีหมดนะครับก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อ AS2 นั่นคือรายใหญ่ๆที่เข้ามาแต่เนื่องจากเป็นเริ่มปีแรกนะครับเพราะทุกคนก็เริ่มปรับตัวว่าจะคิดสิทธิประโยชน์อะไร ที่จะให้เกิดประโยชน์กับ SME ซึ่งสิ่งต่างๆเราเนี่ยสสวไม่ได้เป็นคนคิดแต่เราพยายามดึงมาให้เขาคิดช่วยกันว่าจะทำยังไง ผลสุดท้ายเนี่ยคนที่จะตอบโจทย์ได้ดีที่สุดก็คือผู้ประกอบการนั่นเองเขาก็จะบอกว่าสิทธิประโยชน์อะมันยังไม่ถูกใจมันยังไม่ได้ประโยชน์กับผู้ประกอบการ SME จริงๆ ดังนั้นในปีที่2ก็พอดีปีที่2ก็จะเริ่มพอดีขลุกขลักนิดหน่อยพอมาปีนี้ก็ได้มีการคุยกันอย่างจริงจังมากขึ้นเริ่มละเดี๋ยวทั้ง ใคร True AIS หรือพยายามคิดโปรแกรมต่างๆไม่ใช่ว่าจะมาแถมสินค้าอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะจริงๆผู้ประกอบการเองนอกจากในเรื่องของลดค่าใช้จ่ายแล้วก็อาจจะเป็นต้องการความรู้หรือช่องทางต่างๆที่จะทำให้เขายกระดับโดยเฉพาะเข้าสู่แพลตฟอร์มต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับทางพันธมิตรเราทั้ง True เมื่อกี้ท่านคงเห็นแล้วนะมีการถงทางมือถืออะไรต่างๆแต่นั่นเป็นเรื่องของสิ่งที่เป็นผู้ข้างหน้าแต่ว่าข้างหลังเองก็จะพยายามที่จะช่วยผู้ประกอบการยกระดับโดยผู้ประกอบการในกลุ่มสตาร์ทอัพหรืออะไรให้ knowledge ต่างๆ UOB ก็จะมีนะ
ปีหน้าเป้าหมายเราตั้งไว้
จำนวนใช่ไหมปีหน้าเรากะว่าจะมีให้ได้ครบสัก100 รายนะครับ100เครือข่ายที่เข้าร่วมกัน ร่วมกับเครือข่ายเดิมด้วยนะแล้วก็ยกระดับให้เข้ามาเพราะจริงๆต้องเรียนนะครับว่ามีผู้ประกอบการสนใจจะเข้ามาเป็นเครือข่ายกับเรา หลายรายทีเดียวแต่เราก็ต้องพิจารณาว่าอ้าวถ้าเป็น เล็กๆน้อยๆอย่างนี้มันดูแล้วมันไม่ใช่มันก็จะไม่เกิดประโยชน์กับผู้ประกอบการ SME นะครับดังนั้นสิ่งที่สสวพยายามคิดเนี่ยเราได้กลั่นกรองมาแล้วนะครับว่าสิทธิประโยชน์เหล่านั้นจะเกิดประโยชน์จริงๆให้เข้ามาใช้บริการนะครับจะเกิดประโยชน์มาก เรามีช่องทางเรียก SME 1 หรือ One Click นะฮะจริงๆเราใช้คำว่า SME 1 One ID นั่นเอง เนื่องจาก One ID เนี่ยเกิดขึ้นมาจากท่านนโยบายท่านรัฐบาลท่านนายกนะฮะ มองว่าพอบอก SME เนี่ยทุกคนก็ทำเรื่อง SME กันหมด แม้ว่าสสวจะเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนโยบายโดยเฉพาะก็ตาม แต่ถ้าถามหาว่า SME คนนี้เขาไปใช้บริการที่ไหนบ้าง เขาเติบโตมาถึงขั้นไหนไม่มีใครตอบได้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผ่านมาทุกคน ก็จะ ไม่สามารถตอบได้เลย เราก็เลยจำเป็นจะต้องทำเรื่องของ SME One ID ขึ้น มันเหมือนกับบัตรประชาชน เรามีบัตรประชาชน1ใบ ผู้ประกอบการก็น่าจะมีบัตรเขาเรียกว่าบัตรการ์ดในการเป็นผู้ประกอบการสำหรับผู้ประกอบการ1ใบเช่นกัน แล้วก็เชิญชวนนะครับให้ผู้ประกอบการทุกท่านมาขึ้นทะเบียน SME One ID ไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ผู้ประกอบการมาลงตรงนี้มีแต่จะได้ประโยชน์ เพราะว่าต่อไปเราสามารถที่จะได้รู้ว่านะฮะว่าผู้ประกอบการรายนี้รายนี้ท่านอยู่ที่ไหน ท่านเติบโตไปถึงขั้นไหนบ้างแล้ว ท่านเข้าอบรมโครงการของหน่วยงานรัฐที่ไหนบ้าง ปีนี้เราจะเริ่มจากหน่วยงานรัฐก่อน แล้วจะค่อยๆขยายไปขอความร่วมมือ เราต้องใช้ขอความร่วมมือจากภาคเอกชน ดังนั้นต่อไปถ้าตรงนี้นะครับ success ขึ้นมา ต่อไปเราก็จะสามารถรู้ได้เลยว่า ผู้ประกอบการรายเนี่ยเหมือนกับเราเรียนหนังสือเราโตมาถึงชั้นไหนแล้ว เราควรจะเรียนหนังสือขั้นนี้ต่อไปไหมหรือเราไม่ควรจะอยู่ใน track นี้แล้วเราไม่ไหวนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยทำให้รัฐบาลเนี่ย ได้สามารถที่จะใช้งบประมาณตรงนี้ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย และใช้อย่างคุ้มค่า เพราะใช้อย่างตรงไปตรงมาและถูกต้องนะฮะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่างบประมาณก็ไปลงกับที่นี่ที่นี่ที่นี่กระจายไปหมด กระจายโดยที่ว่าก็เป็นผู้ประกอบการแล้วครับเขาก็ต้องมีโอกาสที่จะเลือกไปใช้บริการได้ทุกที่แล้วแต่เขา แต่ต่อไปเนี่ยพอเราเห็น track อย่างนี้ชัดเจน เราจะทราบเส้นทางการเดินทางของผู้ประกอบการ SME แต่ละรายเลย ก็ขอไปเป็นไหมครับ เข้ามาที่เว็บไซต์สสว หรือเข้ามาที่แอปพลิเคชันสสวนะครับ SME One ID อีกช่องทางหนึ่งครับ SME Connect นะฮะเป็นแอปพลิเคชันทั้งคู่ SME ก็ภาษาอังกฤษเลยนะครับ ต้องขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนิดนึงเพราะมันเป็น keyword มาตรฐานที่ทั่วโลกเขาก็ดูด้วย SME แล้วก็ว่า Connect CONNEXT นะครับ Connect ท่านจะสามารถดูได้ว่าสสวมีโครงการอะไรบ้าง มีแผนเรื่องอะไรบ้าง ปีนี้จะมีจัดซื้อจัดจ้างอะไรบ้าง รวมทั้งในเรื่องของ SME One ID ก็อยู่ภายใต้ SME Connect นี้ด้วยครับ ก็เรียนเชิญชวนเลยครับ ครับ ขอบคุณนะครับ ครับ